ผมช่างรันนะครับ อันนี้คุณฟิลใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้อยากทำเป็นยังไงดีครับพี่
ยืดวอลลุ่มครับ
อันนี้ผมพี่หนีบมาเหรอ
ใช่ครับ
ที่มันเป็นอย่างนี้คืออยากยืดให้มันเป็นแบบประมาณนี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับประมาณ
โอเคผมธรรมชาตินี้แบบขนาดไหนครับ
จะมันจะประมาณนี้แหละพี่มันจะแบบเวลาใส่หมวกมันก็จะแบนๆหน่อย
แต่แค่ว่าอยากให้มันเป็นแบบประมาณนี้โดยที่แบบไม่ต้องไดมาก
ใช่ใช่
โอเค อันนี้จะเป็นแค่แบบ volume เบาๆนะของผมพี่อยากได้เป็นแบบประมาณไหน
เอาคอมบ้า
คอมมา
ติด
ด้านในล่ะครับ เก็บนิดหน่อยไหม
ครับ
จริงๆว่าผมว่าประมาณนี้กำลังพอดี อาจจะเก็บแค่นิดหน่อยก็พอเนาะ
ประมาณนี้ก่อน
เป็นสีน้ำตาลปกติไหม
ครับผม มันย้อมมาครับพี่
หมายถึงว่าย้อมเป็นน้ำตาลปกติ
ตอนแรกเป็นสีเทาแล้วก็ไปย้อมดำแล้วไปสระไปทางเลือดออก
อ๋อ ไม่งั้นเดี๋ยวผมอาจจะเล็มนิดนึง
แห้งเกินไป
เพราะว่าพอมันโดนเยอะปลายผมมันจะดูแห้งไง เดี๋ยวผมอาจจะเล็มแค่นิดนึง ให้มันแบบเหลือน้อยที่สุด แต่ว่าความยาวมันยังประมาณนี้อยู่ ต้องดูแลก็คือปลายผมที่มีความแห้ง แล้วก็ผมที่ เราจะทำเป็น volume ไปเนี่ยมันจะมีความแห้ง มันต้องใช้เป็นพวกบำรุงแล้วก็ตัวจับลอนเพื่อที่ให้ผมมันมีน้ำหนักหน่อย ถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย เราทำไปผมมันมี volume ก็จริงแต่ว่ามันจะมีความแห้งอยู่ ก็คือเราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ช่วยด้วย หลังจากทำลงน้ำยายืดไปผมมันจะแห้งมาก ก็เลยต้องตัดอะมันโดนกันไม่ได้แต่ว่าเนี้ยมันเหลือนิดเดียวก็มันพอได้อยู่ เพราะว่าผมที่เคยฟอกมาจริงๆเขาไม่ให้ทำแบบเคมีอย่างอื่นอะนอกจากว่าเราจะตัดจนหมด
นานเลย
ไม่ก็ต้องแบบบำรุงตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราทำอันเนี้ยเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างเส้นผมเฉยๆให้ผมมันมี volume ทีเนี้ยพอเราอยากเซตทรงอะไรอย่างเงี้ยก็ตามที่เราชอบเลย จะปล่อยก็ได้จะเสยเก็บหมดเลยก็ได้
อันนี้เอาตัวบำรุงไปด้วยเนาะ นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะแล้วก็ชโลมให้ทั่วหัว ตอนหลังสระเสร็จ จะช่วยบำรุงด้วย โอเคเรียบร้อยค่ะวันนี้ ยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามในไลน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ